ง
โอ้ย เอาผม ไอ้นี่โอ้ย นี่ขั้นเขียวได้
เขาเป็นเพื่อนเจ๊อุ่น
ไม่ใช่หรอกว่าถ้ากาดไม่ยืนไม่อยู่ถ้ากาดไม่อยู่ตรงนี้กูว่าโดดยันแล้วมึงอะ
ไม่ใช่ เอาไม่มันเป็นคิวร้องเพลงไม่บอกผมเลยนะเนี่ยกูจะทำอะไรเนี่ยแล้วไปยืนเลือกก็อย่าง
เอาถามน้องปายดูถามน้องปาย
ไม่ มันไม่ใช่หึงนะทุกคน
ไอ้ ดูลักษณะท่าทางแล้ว ไผกันลูก เอาโอเคโอเคโอเค นี่ลูกสาวเจ๊เองอันนี้เขาไม่อะไรหรอกเขามีคุณคนเดียวแหละ
จับมือ
เอางี้เอางี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะให้ลูกสาวแม่กอดทีนึง ให้กอดทีนึงก่อนนะก่อนนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะคะ
ป้าดร่วมสนุกว่าสัน
ให้น้องปายพูดอะไรหน่อยเจ๊อุ่นให้น้องปายพูดอะไรหน่อยสิ
เยอะเลย
น้องปายพูดอะไรหน่อยเห็น
ผมก็กลัวมันผิด
ครับผม
เหมือนสะใจมากเหมือนสนุกมาก
คิว
ก็ไม่พี่แบงค์ก็เป็นคนบอกผมมาเองพี่แบงค์เป็นคนบอกโอ้ ไม่เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับพี่แบงค์คนเดียว
นุกเป็นไรนุก
นะครับ
ฮะ
เป็นไรลูก
มันไม่มีแบบนี้ไง แล้วแกก็พูดไว้ว่าอะไรถ้าเลือกแล้วมันต้องทำอะไรหลายอย่างอะไรประมาณนี้แหละผมก็บอกอยู่ว่าเลือกดีๆเลือกดีๆ
ผมไม่ได้คิดเอง FC ก็ไม่คิด
โอ้ย ไม่มันไม่เอาจริงๆผมมันไม่ใช่หึงนะแต่ว่า ทุกคนคิดดูนะ จะมาเลือกแล้วไปยืนอยู่ข้างในได้ยังไงผมหลอกเพียงกูเดียวเนี่ยเพียงครูน่ะ
อะไร โอ๊ย ไม่เป็นจังไหนเนี่ย
นุกนุกไม่ต้องเว่าดอกเขาหูจักเบิดประเทศแล้ว
เออ ไม่ได้ถึงไม่ได้อะไรใช่ไหม เออเฉยๆมาร้องเพลง
นุกบอกเข้าไปว่าทั้งหมดเป็นการแสดงก็จบแล้ว มันเอาแท้ได้ไหม
ไป โอ้เบิร์ดฟิลหลอกเพียงเลยบัด โอ้ย
ต้องให้ทำไงไปหอมแก้มนุกทีหนึ่งไป ขอโทษ
เรื่องนี้ผมไม่มีความผิดนะเสียแบงค์เลยคนเดียวไม่เกี่ยวกับผม
ไปเอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่รักนัตะวัน อะไร ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินเนี่ย
เชิญ